ห้าง ที่แรกที่เฮามาไว้เนาะครับ ห้างนี้แม่ค่อนข้างสิหลายก็มูครับเขาสิใหญ่เร็วอยู่ ก็ไปเรื่อยๆอยู่ครับ แต่มันก็ บ่มีหมองบางหุ่มบางเงาให้เขาเนาะครับอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาอึ่งมาเลี้ยงพะนะเพิ่นไปซ่อนหวกหวกอึ่งมาเลี้ยงพะนะหมองนี้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับมาพบมาพบกับสามทิศ ช่วงบ่ายแก่ๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แต่กับบ่ตกดอกครับห้องคู่คนซื้อ ครึ้มอยู่ครับ มื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างดีครับบ่บ่บ่ค่อยร้อนเนาะครับเนาะช่วงบ่ายแต่ช่วงเช้าก็มีแดดอยู่ครับ ครับก็สวัสดีครับเฒ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มคือเก่าครับ ครับมื้อนี้ผมว่าสิพาพี่พี่พาน้องไปอัปเดตเบิ่งห้างต่อเนาะครับห้างต่อที่เฮาออกมาไว้นั่นแหละครับ ตั้งแต่เอามาไว้ผมก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อก็ค่ายากการยากงานอยู่เนาะครับซึ่ง ก็บางมื้อก็ได้ไปทำการทำงานเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยช่วงบ่ายก็ว่างครับ หลังจากที่มื้อเช้านี่ก็ยากแน่จังน้อยนะครับ ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเฮาไปอัปเดตเบิ่งห้างต่อนะครับเนาะ นี่ครับกับบรรยากาศ ทางเข้าบ้านสามทิศนี่นะครับไปไปกันเลยครับ เพื่อบ่ปานเป็นการเสียเวลาเนาะ อยู่หน้าลุงยัดห้องพุ่นละครับ ตกอ้อมคางอ้อมเอวอยู่ครับแต่ว่า อยู่บ้าน ตามทิศบ่ตก ตกพอลิ้นลิ้นเนาะครับ อันนี้ที่เป็นหน้าทางโคกนะครับแต่เพิ่นเอื้อนหน้าโคกเนาะ หน้าสามทิศพุ่นน่ะสิอยู่ ทางทงครับ เพิ่นเอื้อนทางโคก หน้า ทางนี้สิบ่มีห้วยนะครับ บ่มีห้วยมีหอมคือทางโคกเพิ่นก็เลยเอื้อนทางโคกครับ แต่ว่าก็มีคลอง คลองต้นตะพานคลอง คลองซ้อยนะครับกับคลองเหนียงเนาะ น้ำมันมาจากหนองนี่หมดแล้วครับถ้าฝนปีได้ฝนดีน้ำมันลดลงมาอยู่ครับ นี่เป็นอ้อยติดคมครับนี่หน้าติดคมติดคมแก่ที่แก่ติดถนนหลายเติมอยู่ครับ ทางเขาหน้าลูกยัดครับ วันนี้เพิ่นอยู่หน้าบ่บัวเพิ่นว่าเพิ่นสิไปให้ไปเบิ่งมันเบิ่ง อ้อยเบิ่งครับ เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่ซื่อๆดอกครับลุงหยัดเพิ่นเป็นคนขยัน บรรยากาศน้ำตรงไฮตรงหน้าเนาะ เพราะท่านได้พาพี่น้องไปหาอยากหากินเนาะครับ ก็ยากน้ำบ้านเขาบ้านน้ำนี่ละ ครับกลับมาฮอดแล้วเดี๋ยวพาไปเบื้องห้างที่แรกกันเลยครับ ก็แล้วเขาแล้วน้ำแล้วละครับบ้านนี้ บ้านเขาบ้านน้ำแล้วมันทุกทงแล้วครับทั้งหน้าทงหน้าโคกของผมทั้งของพี่สาวนั่นแหละครับ รอถ้าเกิดมันสิเกิดทลาฝนที่ตกมาใส่บ่บัดนี้ นี่ครับ ห้าง ที่แรกที่เฮามาไว้เนาะครับ ก็ใหญ่เร็วอยู่ครับ เขาสิเลี้ยงย่ำแรงกับย่ำมือเสาจังสิล่ะครับ หา เหยื่อมาเลี้ยง ตัวอ่อนข้างในแล้วก็ เฮ็ดห้างข้างนอกน้ำครับ เขาน่าสิโอบเอาต้น ดูน้ำเลยครับนี่ เพราะว่าค้อนเขา มันมันมันบ่ขวางนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบื้องห้างต่อไปเลยครับ ป่าเพิ่นก็หลายหลายดอกครับป่าปล่อยเพิ่นสาหน่วยนี่เพิ่นออกป่ามาปล่อย น้ำลึกครับนี่สาหน่วยนี่กุ้มแรง ถ้าฝน เล็งๆมากก็น้ำท่วมสาพุ่นแล้วครับ เพิ่นก็เอาสานี่ไปใส่ เฮ็ด เกษตร เพิ่นเนาะปลูกผักปลูก หญ้าของเพิ่นล่ะครับ เพิ่นก็สิมี เครื่องปั๊มเครื่องใดขึ้นไปใส่ข้างบนนี่ครับ นี่ครับห้างที่สองที่เขาเอามาไว้ ค้อนเขาหลุดค้อนเขาขาดเนาะครับ แล้วก็ตกลงไปข้างล่าง นี่ครับห้างเขา นี่ครับ ก็ ก็ไปเรื่อยๆอยู่ครับ แต่มันก็ บ่มีหมองบังหุ่มบังเงาให้เขาเนาะครับ จังสีส่วนที่นัดที่ก้มหาแนวมาปกมา ปิดให้เขาเนาะครับเวลาฝนตกแห้งๆ ฝนตกซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะครับเขาเอาตัวรอดได้เขามีวิธีของเขาดอกครับ เขาก็ จ่อหูเขาหูออกไหมเนาะ ปลาเป็นแนวหาวคือฝนที่ตกนี่แหละครับมื้อนี้ ไปไปเบิ้งห้างต่อไปกันเลยครับ นี่ครับ ไปพาเบิ้งห้างที่สามเลย ไปทางพุ่นบ่ได้ครับต้องอ้อมมาทางพี่ แม่เขาค่อนข้างดุแม่ครับห้างนี่ไหม ผมไปยืนใกล้บ่ได้เลยบินว่นเลยครับ บินว่นเขาเลยเนาะ นี่สิบังจังหน่อยเดี๋ยวอ้อมไปทางพี่ครับ ก็บ่อยู่ไกลกันหรอกครับอยู่คู่สาเรานี่แหละ อันห้างที่สองมันก็อยู่อยู่หม่อง งาไผ่แห้งๆตกลงนะครับ นี่ก็ห้างที่สามอยู่นี่ห้างที่แรกก็อยู่พูดเนาะครับ นี่ครับห้างที่แรก แล้วก็มาห้างที่สองนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ยกกลางๆนี่ครับ แล้วก็ขึ้นมานี่เนาะครับ ห่างกันจากสองว่านี่แหละครับห้างที่สามครับ ห้างนี้แม่ค่อนข้างสิหลายก็มูครับเขาสิใหญ่เร็วอยู่ แล้วก็ดุน้ำครับแม่ห้างนี่ ผมไปยืนใกล้ๆอยู่รอบป้ามันนั่นบ่ได้เลยครับเมื่อกี้นี่ บินว่นหัวผมเลย ห้างข้างล่างนั่นก็เล็งอยู่ครับ ห้างที่แรก กับห้างที่สามนี่ คู่กันเด้อครับเพราะว่าเขาเขาอยู่ หน้าทิศหลาเนาะหน้าทิศนัดนั่นแหละครับ อยู่บ่ห่างกันปานใด น่าน่าน่าจะเป็นห้างคู่กันครับ แต่ว่าห้างห้างที่สองนี่เอาเอามาจากอีกหม่องนึงเนาะครับเนาะ นี่นะครับพาพี่พ่อน้องเข้ามาอัปเดตห้างต่อนะครับ กับพุ่นละครับช่วง บุญเขาประดับดินบุญเขาสากพุ่นละครับ เดือนสิบ เดือนหยังพุ่นละครับจังสิ ได้พาพี่พาน้องเข้ามาเอาเบิ่งเนาะ ก็ถ้าห้างเขาดีถ้าอาหารเขาเพียงพออีหยังก็เอาได้สองสามเทื่อพุ่นละครับเพราะว่าย่ำออกเขาก็ใส่สุดเอาเนาะครับ ผมนี่นะครับเป็นคนเอาทุกปีก็ได้ เอาเทื่อนึงก็ห่างกันประมาณจัก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมื้อจังสี่ก็ได้เอาได้เทื่อสองแล้วครับ เทื่อสามก็สิบ่หลายปานใด เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับอัปเดตห้างต่อเฮาเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ผักเบิ่งหยังของลุงจัดจังหน่อย พืชผักสวนครัวเกษตร ในหน้าสวนผสมของเราครับ เดี๋ยวจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับห้างต่อครับ นี่ละหน้าเล่าก็ได้บ่มีคนอยู่ครับมื้อนี้เพิ่นสงสัยเพิ่นสิไปให้ มอเตอร์สอกมอไซค์เพิ่นก็จอดไว้นี่นะครับ กล่องมีหยังอยู่ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาอึ่งมาเลี้ยงพะนะเพิ่นไปซ่อนหวกหวกอึ่งมาเลี้ยงพะนะหมองนี้ครับ แต่ว่าดูว่า ได้หลายบันไดบุ สิได้อยู่ดอกครับนั่นเพิ่นเอาเฮือเอาหยังมาให้ อึ้งบังแล้ว อยู่บ่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งเด้อ เมื่อนั้นเห็นเราไปยืมสวิงอยู่เฮียนอยู่ครับ เราว่าเราสิไปซ่อนหวกอึ้งมาไว้เถอะ เลี้ยงว่าสั่น กางหุ้มให้พร้อมครับ นี่มันแก้วครับ เพิ่นเฮ็ด เป็นไรหน้าสวนผสมครับหน้าที่ทงนี่เพิ่นอยู่นี่ครับ อันนี้สิแม่นพริกข้างใน ไก่เพิ่นกระไร อันนี้ที่เป็นบักขามส้มบักขามอันหน่วยใหญ่ๆนั่นครับ โอ้เต่าทานเพิ่นสองสามเต่าเพิ่นตัวนี้ อันนี้ที่เข้าปีที่สามแล้วล่ะครับบักขามเพิ่น เต่านั่นปิดแล้วเต่านี้ใกล้แล้วครับ แก้วมังกรมันก็มี มาลักท้ายเอา ของเพิ่นครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่ใครอยู่ ดอกครับยามมื้อแลงเพิ่นจังมา เขาเพิ่นก็เกิดแล้วเนี่ย กำลังเกิดครับ เหลือไว้ ให้หน้า สองสามไร่ ข้างล่างก็จะเป็นสาปลาที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับสานี่จะเป็นปลาธรรมชาติเนาะครับ ปลาธรรมชาติลงมาเพิ่นบ่ได้เอาปลามาปล่อยครับ ไปครับ เอาไว้ทำนี้ก่อน บรรยากาศหน้าลุงยัด ผมก็สิเข้าบ้านไปหาเบิ้ง เขาเบิ้งน้ำที่ผมว่านไว้ล่ะมันเป็นยังไงแห้งแห้งบ่ หญ้าตายไปครับ ทุกปีก็เอาไว้น้ำนี่แหละครับน้ำ หัวน้ำห้าวนี่แหละแถวนี่แหละครับ น้ำต้นไม้ต้นไหลแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรา มดแดงเราขยายมดแดงออก มดแดงมันมีครับอยู่น้ำต้นไม้แบบนี้เราก็คนก็เที่ยวดูก็เลยบ่ได้เอามาไว้ครับแถวนี้ ทุกเทื่อก็เอามาไว้น้ำ สายหัวสายหยังนี่แหละครับ อันนี้สิเป็นคอกไก่โล่งรถเพิ่น ไก่เพิ่นก็หลายครับ เข้าไปกินในป่าผมก็มีอันนี้เป็นป่าผีผีภาษาเนาะครับเนาะผีภาษาของบ้านหนองขาม นี่ก็ ศาลากลางน้ำเรา นี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นเสี่ยวมามาไว้ในนี่แล้วครับอึ่ง ในบ่อ อันนี้อันนี้บ่อหนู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 เพิ่นครับ ย่างจากตูบุหนูแม่พันธุ์เพิ่น ไก่กาเราก็หลายครับ เลี้ยงปล่อยเลย ตอนแรกเอามานี่โอ้ยหมา มากัดเดี๋ยวนี้เขารู้จักเอาตัวรอดแล้วครับ เขาเรียนรู้แล้วไก่อยู่นี่เดี๋ยวนี้รอด ออกมาใหม่ๆตอนเราใหญ่มาอยู่ใหม่ๆนี่ พอพ่อข้าวหมากัดกองจุ่มกลุ่มเลยครับ เดี๋ยวนี้เขาเรียนรู้ผลเรียนเขาในป่ามาเลยผล ต่อท่านนี่พอปิดแล้วเนี่ยมันหมดขวดแล้วครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาปิดมือแรงครับ ครับน้ำ สินตีนป้างที่เก่ามาไว้ครับทุกเทือ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็คือว่าเนาะครับ ในพานก็หลาย เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่ทงอยู่ทาเนาะ ถ้ามันอยู่เขตเทียงหน้าเพิ่นนั่นมันก็พอมีกล่องมีหยังอยู่ แต่ว่าขันมันนอกเขตจังซี่ กล้องก็บ่สามารถที่เห็นได้เนาะครับ ในพานหลายครับ เขาก็มาลักเอาจังซี่ไหมครับ เขาก็เลยบ่ได้เอามาไว้นำหมู่นี่นี่เดี๋ยวนี้ นี่ครับนี่เป็นคลองคลองซอยคลองน้ำครับ หก ถ้าน้ำปีได้ฝนดีน้ำดีนี่ก็ ไหลมากขึ้นกันละครับ หน้าโคกกับไส้นี่แหละครับนอกนอกเหนือจากน้ำฝนตามธรรมชาติเนาะก็เป็นคลองซอยนี่แหละครับ ครับ สำหรับคลิปอัปเดตห้างต่อกับเสียวไว้สำนีก่อนเนาะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นทงในทงหน้ามาเอาบรรยากาศครับอยู่หน้าลุงยัดเท่านี้ละ พาพี่น้องมาเบิ่งห้างต่อว่า เขาอยู่บ่เขาไงซ้ำใดเนาะครับตั้งแต่เอามาไว้ผมก็บ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยว่างครับก็เลยถือโอกาส พาพี่น้องเขามาอัปเดตเนาะครับเนาะ ก็บ่ทันได้ไปหาอย่างหากินแล้วครับ ก็ ยากน้ำว่านเขาว่านน้ำอยู่ แล้วเขาแล้วน้ำแล้วครับบัดนี้ก็สิพาพี่น้องเขาไปหาอยากหากินแล้วครับ น้ำก็บ่ทันมาจักเทื่อ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานล่ะครับคำบอกคำจากกิริยาท่าทางอันใดบ่มาบ่ควรก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อคลิปหน้าคลิปในสามทิศที่ภาพไปยังกันจังค่อยชมค่อยติดตามเด้อครับ คือเก่าแล้วครับมักอะไรถึกใจก็แชร์เนาะครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิศเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ